ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ วันนี้มาอยู่กับเกมอนิเมะเอาเอ้ยอนิเมะโวตั้งหากนะทุกคน มาวันนี้พี่จะมารีวิวฮาริเบกันนะครับผมทุกคนนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผมทุกคนเกมไอตัวนี้นะครับผมทุกคน อ่ะโอเค นี่เลยครับผมฮาริเบ ขอดูโมเดลหน่อยสิโอ้โห โอ้โห ว้าว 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 <laughs> หยอกนะ นี่นะครับผม อันนี้ร่าง อีโว แล้วนะครับผมสำหรับฮาริเบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าฮาริเบดีไหมนะ อ่ะ โอเค ทุกคน ฮาริเบเป็นตัว โอ้โห ตีบนด้วยนะ ตีแอร์นะครับผม เปิดมาก็คือตีแอร์เลยนะครับผมทุกคน damage อยู่ที่ สี่พัน นะครับผมทุกคน ระยะวงอยู่ที่ ห้าสิบ นะ อันนี้เริ่ม เริ่มเลยนะวะ อืม เราจะมาเสกมอนกัน เดี๋ยวเราอัพขั้นแรกกันก่อนเลย สามพัน อืม เปิดมาก็คือตีแอร์ได้เลยนะทุกคน นี่ โอเค ฮาริเบ อ่า ตีแล้วเหมือนว่าจะบวก damage ด้วยนะครับผมทุกคนนะ บวกทีละ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมทุกคน อ่ะ อัพ สี่พัน โอเค อัพอีก ห้าพัน นะครับผม โอเค จะเปลี่ยนทรงแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็ฮาริเบก็จะเปลี่ยนท่านะครับผม เป็นท่าที่ตีเหมือนแบบปาดแล้วมันมีแสงออกมานะครับผมทุกคน อ่ะ อัพอีก หกพัน นะครับ โอเค หกพัน นะครับ เรามาดู damage กันนะครับผมว่าฮาริเบ damage เท่าไหร่นะครับผมทุกคน damage ของฮาริเบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผมทุกคน ระยะ เจ็ดสิบ ตี หก วินะครับผมทุกคน อ่ะ อัพ เจ็ดพัน แล้วก็อัพอีก แปดพัน นะครับผมทุกคน อ่ะ ขั้นนี้ฮาริเบก็จะเป็นทรงที่ใหญ่ขึ้นนะผม เป็นทรง คืออะไรอ่ะ มันเป็นคลื่นใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะ damage อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าเลยนะทุกคน <coughs> มา เรา summon มอนกันดีกว่า ระยะวงตอนนี้ฮาริเบอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับผม ตี หก วิ เอ้ย ตี ตีเร็วมากเลยนะสำหรับฮาริเบนะครับผมทุกคน ตีแล้วก็บวก damage ด้วยนะ โอ้โห damage ขึ้นรัวๆเลยเมื่อกี้นะครับผมทุกคน นี่ โอ้โห หลายฮิตด้วยนะครับผมทุกคน อ่ะ อัพอีก เก้าพัน นะครับผม โอเค ตอนนี้ damage ฮาริเบนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน นะครับผม อัพไปอีกหมื่นหนึ่งอ่ะ ตันแล้วนะครับผมทุกคนนะ สรุปรวมๆเลยสำหรับฮาริเบนะครับผม เอ้ย เฮลเบ เอ้ย ฮาริเบ ไอเฮฮาริเบนี่แหละครับผมทุกคนนะ ก็ damage อยู่ที่ แปดหมื่น แล้วก็วงอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับผม เวลาการโจมตีอยู่ที่ หก นะครับผมทุกคน สำหรับฮาริเบของเรานะครับผมทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู buff กันดีกว่า แสนเลยเหรอ โอเค ฮาริเบ buff อยู่ที่แสนเลย แล้วก็ขอ buff ระยะหน่อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮาริเบ buff ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับผมทุกคนนะ โอ้โห ใช้ต้นเกมนะครับผม เป็นตัวต้นเกมได้นะครับผมสำหรับฮาริเบนะครับผมทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับรีวิวฮาริเบนะครับผม เออ แล้วก็ขอบคุณน้องคนที่ให้พี่มายืมรีวิวด้วยนะครับผมทุกคนนะ ขอบคุณครับผม
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描。